ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียวคงคุณค่ามานาน ทิพยประกันภัย มาสคาร่ามิสทีนไอออนเคิร์ฟ สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
อาจารย์คะสุดท้ายนี้นะคะซีอยากให้อาจารย์ฝากสักเล็กน้อยถึงว่าสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ช่วยอะไรคนตาบอดบ้างค่ะ
ครับ จริงๆสมาคมคนตาบอดเราดูหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะทางสมาคมเราจะดูแลเรื่องสิทธิและประโยชน์ของคนตาบอด
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนตาบอดคนไหนที่อยากจะให้ทางสมาคมของเราเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าคนตาบอดคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมคนตาบอดเราก็อยากจะให้มาสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมคนตาบอดเพราะว่า จะได้ในเรื่องของสิทธิต่างๆที่สมาคมคนตาบอดจะมีให้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องของการให้โอกาส
ครับ
ในสังคมค่ะ
ครับเรื่องของการให้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญนะครับเริ่มตั้งแต่สถาบันครอบครัวเมื่อพ่อแม่รู้ว่าลูก มีลูกตาบอดนะครับจะต้องยอมรับให้ได้แล้วก็พยายามที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือตามปกตินะครับตามโรงเรียน สอนคนตาบอดที่เขามีอยู่นะครับทั่วประเทศนะครับก็อยากจะเริ่มต้นก็คือให้โอกาสในทางด้านจากครอบครัวก่อนนะครับพอหลังจากนั้นก็คือเมื่อคนตาบอดเรียนจบออกมานะครับสังคมก็ควรจะให้โอกาสในการทำงาน
หวังว่าคุณผู้ชมทุกๆคนที่กำลังดูอยู่จะได้รับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้เหมือนกับซีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่มีโอกาสที่สามารถมาช่วยทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้มีเรื่องให้ช่วยเพียบเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือให้คนตาบอดมาได้ที่นี่เลยหรืออยากจะมาช่วยสอน IT
อา
สอนการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น
ถือว่ามันเป็นการมาแบ่งความรู้กัน
ให้กับคนตาบอดทุกวันเสาร์นะคะแล้วก็ติดตามได้ผ่านทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยไปจนถึง
ครับผม
Facebook ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามหวังว่าเราจะได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันแบบนี้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะลาไปเลยนะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งความหมายของการให้ โดยการถ่ายภาพแล้วโพสต์ลง Instagram แล้วติด #ทำดี
ไม่มีอุปสรรคใดที่จะมาทำลายความฝันและความสำเร็จคุณได้ หากคุณไม่ยอมแพ้นะครับ เช่นเดียวกับอาจารย์จตุพลที่ไม่เคยใช้ ปัญหาทางด้านสายตานั้นมาเป็นอุปสรรคในการกีดขวางความรู้ความสามารถและการพัฒนานะครับ กลับมาพบกับรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชม ทีมงานทุกคนและผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ www.sanook.com/ปันฝันปันยิ้ม
อาจารย์ใช้มือถืออะไรอยู่คะ
ผมใช้
ไหนขอดูขอดูขอดู
ดูนะฮะมือถือเละๆหน่อยนะฮะ
ไหนไหนไหน
<laughs>
iPhone โอ้ หลายคนมาถึงตอนนี้เริ่มสงสัยว่า แล้วจะจิ้มจอยังไง
ไอ้นี้ต้องขอขอบคุณทาง Steve Jobs ทาง Apple นะครับ
ค่ะ
ที่เวลาเขาพัฒนาอุปกรณ์ของเขาขึ้นมาเนี่ยเขาคำนึงถึงหลักการออกแบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หรือที่เราเรียกกันว่า
อืม อืม
Universal Design เพราะฉะนั้นเมื่อคนตาบอดไปซื้อเครื่อง iPhone มาหนึ่งเครื่อง
อืม
ก็สามารถที่จะเอามาเปิดฟังก์ชันที่เราเรียกกันว่า Voice Over
Accessibility Mode
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย นี่ผมแตะบนไอคอนบนหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
Social Folder ที่ผมตั้งเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาเอง
จริงๆแล้วอยากให้มันมีปุ่มมากกว่าไหมคะ
สำหรับคนตาบอดอยากให้มีปุ่มครับ แต่ว่าเราจะไม่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของ IT ในยุคปัจจุบัน ก็คือเราจะพยายามปรับนะครับ
ปรับตัว